เอากล้องโยนมา สอน
ไม่เดี๋ยวมาแนะนำตัวก่อน
โอ้ยเดี๋ยวนี้กูย่างเข้าไปแล้วกูเห็นว่าเขาเจ้าเฮ็ดอันนี้ล่ะแต่เบิ่งว่าเขาเจ้าจะไอ้จอยมันก็ไม่ได้ไปทีละคนทีละคนมั้ง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สุริยาชวนชื่น บทนี้อาจจะไม่มีสคริปต์นะครับ เล่นจริง เจ็บจริง สดจริง อะไรจริงครับ ชลีดชลีดชลีด กันละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว แต่ก็ไม่นานมากนัก แต่ก็นานอยู่ มีตระกูลหนึ่งที่ชื่อว่าตระกูลศิลาพศอภัสราวัฒนาตระกูลสเตฟานีโจเอเลนาจัมมันนะ ตระกูลใหญ่ที่สุดของฝรั่งเศส มีกิจการธุรกิจพันล้าน เครื่องห่มซาซาชุดเครื่องนอนซาซานอนเต็มตื่นหลับเต็มพื้นพื้นเต็มหลัง ณวันหนึ่ง แตกแตกแตก
ใช่
ณวันหนึ่ง มีเด็กสาวชาวดอยชาวดอยคนหนึ่ง ชาวดอยคนหนึ่งเดินออกมาด้วยความหิวโหย
โอเจท้อ
เอ๊ะทุก เป็นไรหรือเปล่า
เจท้อ
เจท้อเป็นไร
ท้อเสียคิดไม่ออกเลยอ่ะ
นี่นี่ท้องเป็นไรอ่ะ
ท้อเสียคิดไม่ออกเลยอ่ะ
ทำไมไม่ใช้ยาธาตุยาธาตุน้ำขาวตาเจ้าอาวาสใส่ที่คาดผมล่ะวันนี้ก็ใช้ยานี้กันครั้งแรกเพราะใช้แล้วเรื่องขี้ก็เป็นเรื่องง่ายแผลแดงตึงตึง แม่นางหงตี
ขาท้อ
หวนเอานะคะถ้าใครได้ยินหงตีนะหวนเอา แม่นางหงตี
ขา
ผมมีอะไรจะมานำเหนอเออเออเออ คนนี้ชื่อโจกมาจากโดนรถชนชนเมื่อเช้าก็เลยรับมาทำงาน
หน้าตาก็สกปรกโสโครกไม่เหมือนกับเด็กในเมืองเลยค่ะ
โอ้ยปากแปรเอ้ย
เรื่องนี้เล่นจริงเจ็บจริง
จีจ้ายานีเล่นจริงเจ็บจริง
สิบแปดบวก
สิบแปดบวกนะคะ
ซาฮารา ผมหิวข้าว หงตีลืมไปโทษทีหงตีผมหิวข้าว จะรับคนนี้ไหม
เอาจริงเหรอ หนูว่าไม่ต้องรับหรอกค่ะ ดูสิคะ สภาพอู้ยนึกว่ายายหน้าตาก็ซ้ำนั่นแหละค่ะ
โอเคฉันรับโอเคฉันรับ
เอานึกว่าสิฟังคำอีสาน
เออ กุชชี่ลูกแม่มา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 อืม นั่ง นั่งนั่งนั่งขอสองมือขอสองมือหน่อย ดีมากดีมากเอานั่งลงนั่งลง โจกโจกหิวข้าว
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เธอรู้ไหมว่าแก้วนี้มันราคาเท่าไหร่
เท่าไหร่
ได้ฟรี
ไล่มันออกเลยค่ะไล่มันออกเลย แก้วไปต้องว่าได้เองอุ้ยไล่มันออกเลยค่ะดูสิคะทำรายงานอุ้ยอุ้ยขอโทษค่ะทำผิด
หุบปากสปอตไลท์สองหน้ามึงยังไม่ขาวเลย
ไม่เป็นไรค่ะบ้านผลิตแป้ง
บ้านผลิตแป้ง
คุณแม่คะหนูอยากได้บีบีค่ะ เห็นเพื่อนเขาใช้กันอิจฉามากเลย
อุ้ยเขาก็อยากได้ที่กันละวะเดี๋ยวสิขออีกสองสามเครื่องกันดอก
มาพ่อจะพาไปซื้อ หงตี
ค่ะคุณ
จะเลือกรถอะไรไปดี วันนี้มีมินิคูเปอร์เบลลี่เฟอร์รารี่แลมโบกินี่เบลเออเอาไปแล้ว บี เอ็ม ดับเบิลยู เลือกอะไรดีครับ
เออ ไม่นั่ง
ไม่นั่งนั่งอะไรล่ะ
ลิมูซีน
ลิมูซีน
อย่า
หนังหน้ายังนั่งสามล้อก็พอแล้ว อ้าวลูกขึ้นรถ วันนี้พ่อไปถอยลิมูซีนมาใหม่สิบล้านราคาเบาๆสบายกระเป๋าโอเค กุชชี่เออคยาลิมาเปิดประตู
เอ๊ะ เอาคนเสียไปใส่นี่ ขอโทษค่ะ คือ ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
พร้อมหรือยัง
พร้อม
อ่างอ่างอ่างโดเจเลมาคิซูกิโดเลมาบึง
นี่เสียงรถเหรอคะ
รถใหม่ก็เป็นอย่างนี้เลยลูกมันแรง
นี่นี่รถเป็นไรหรอ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
เดี๋ยวนี้เขาใช้น้ำมันดูทีจะดีแล้วนะ
เพราะใช้แล้วเครื่องฟรีสตาร์ทติดง่ายเออ อ่า safety belt ก่อนอย่าโดนตำรวจจับสองร้อย Lady and gentlemen give it up มา อ๋อทำไมเราเปิดแอร์ทำไมมันร้อนขนาดนี้โอ๊ย
มอเตอร์ไซค์บ้านเจ้ามีแอร์ติ
จอดตรงนี้จอดตรงนี้เดี๋ยวตำรวจจับ
โอ้ตำรวจอยู่พุ่น
เปิดประตูให้ลูกฉันเดี๋ยวนี้
ประตูดังเครื่องประตูบ้านเล่า
ฉันค่ะ
รถแห้งพอดีรถประตูก็สีรุดแล้ว มามามาซื้ออยากได้บีบีไม่ใช่เหรอมาดูโอ้โหใหญ่มาก ราคาเท่าไหร่นี่ดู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  เอาราคาอุ้ยเหรอ
บี บี สองร้อยห้าสิบ iPhone สามร้อยห้าสิบ iPad ห้าร้อยห้าสิบ เอส สาม สามร้อย
ปาด มันจะบ่ได้แบกโทษที่เครื่องใหญ่ปานนั้น ดูครับกระเทยหลงฝูง
รุ่นนี้รุ่นคลาสสิกไม่มีอีกแล้วหน้าคนก็แก่ขึ้นแก่มาก เห็น iPad mini ไหม มันไม่มีนี้ให้คุณเลย อุ๊ยปลาหัวมาหัวมาแตกไหม
แม่คะอยากได้หมดเลยอ่ะ
ทำไมเหรอจะซื้อไปให้ใคร
ให้เพื่อน
อู้ลืมไปว่าเรารวย จะเอาก็เอาสิพ่อแม่ตามใจพ่อแม่ให้ได้หมดเลย
อืมแม่นแล้วเจ้าผู้เดียว
ใครจะดี stand by เอาใส่เอาหอบเอาหอบเอาป้าเฝ้านี้
ฉันไม่เอาเดี๋ยวฉันจะไปเล่น
ขอ iPhone เครื่องหนึ่ง
เราเองตอบ
ป้ากลับบ้าน
เดี๋ยว เงินยังบ่จ่าย
เส้นติ
ไปทำไมคนเยอะแยะ เดี๋ยวนับเงินก่อนแป๊บนึง เงินเป็นก้อนเป็นก้อนใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดแทบจะเอามาอาบได้
รู้สึกว่าเอฟเฟกต์จะเยอะมากเลยนะคะ
เปียกหมดเลย
เปียกหมดเลย ค่ะค่ะ เต็มหน้าเลยค่ะ
เยอะพอแล้วยัง
พอแล้วค่ะ
รู้ใช่ไหมว่าฉันรวยจริง
ค่ะ
อะไรจริงรู้ไหมว่าเพชรน่ะฉันตำให้ไก่ที่บ้านจิกเล่น
เขาเอิญตำเขาเอิญโคลก
เพชรอะไรคะเพชรดีกรีเหรอคะ
เพชรดีกีใช่เพชรดีกี
ใช่ค่ะ
สมาร์ทฮาร์ทแล้วดียังไงสมองฉับไวขับถ่ายเป็นก้อน
ครับ
จะจ่ายจ่ายก็จ่าย
จ่าย
หืเอาไป
ไม่ใช่บัตรเครดิตเหรอคะ
ไม่เราชอบใช้เงินเป็นฟอนต์เพราะเราจะได้ รืดยังไง หลังจากที่กลับบ้านมาแล้ว อุ้ยหิวข้าวที่รักหิวข้าวมากเลยอ่ะ หิวข้าวหิวข้าวโจ๊กหิวข้าว
สุดๆเลยอ่ะ
กุชชี่ไม่กินข้าวเหรอ เธอกินแต่ไม้อยู่นั่นแหละออกมา กุชชี่ขี่มาตี อะไรอ่ะ โอ้โหเป็นจะกินใช่ปะ ติ๊บเข่าเด็ติ๊บเข่าเด็ เอาติ๊บเข่าอยู่นี่อ๋อติ๊บเข่าล่องหนจังมาจากสวิตเซอร์แลนด์
วิใส่ละน้ำไม่กินบ่กินบ่มีน้ำบอก
อืมได้ฟรีอุ้ยแตกน้ำเว้ยเลยนะ
ขนาดเป็นคนรับใช้นะคะ แต่ว่าต้องเลิศกว่าค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่กางเกงหรือห่อหมก หรือแหนมเมืองพล
พอดีว่ามาเข้าค่ายค่ะ กลัวไม่มีของกินค่ะ
อ๋อพกมาด้วย
ค่ะ ที่บ้านรวย
ขอเงินนำ
เป็นคนใช้ไฮโซค่ะ มี standby
ใส่อันไฟสายบ่มีบ่
เอ่อดาด้า and ปุกกี้ค่ะ กุชชี่จำกัดค่ะ ค่ะค่ะ
มันทางแขวลูกบ่
เดี๋ยว
เบิ่งเบิ่ง
ประเทศไทยก่อนที่เราจะกินข้าวเราต้องทำอะไรถ่ายรูปลงอินสตาแกรม
ข้างในหักบ่
เฟซบุ๊ก ทวิตเตอร์
หักเลยบ่ทางใน บ่เจ็บแม่นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว ลูกสาวถ่ายรูปก่อน
อย่าเฮ็ดเหี่ยเด้อเพิ่นว่าคันเหี่ยได้เสีย
ขอเงินนำสิกลับตอนไหนนี่
เดี๋ยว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 
ฮะ
สิกลับตอนไหน
โอ้ย
จักหน่อยก็กลับแล้วบักลาแสดงแล้วบ่
มันรัวมันรัวรุ่นนี้แรงจริงอะไรจริง ไอโฟน แปด เอส
อันโทรมาเบอร์ผู้ใดบุ
เบอร์ไอ้เฟิร์ส
ตกใส่บุ
โลละสามร้อย
บ่แม่นเสียงอันนั้น
ผู้ชาย
ลงท้ายด้วยอิหยังนี่นะแม่ว่าสิแม่แวะเซเว่นว่าสิซื้อแนวมาให้กิน
ผู้ชาย ผู้ชาย
เดี๋ยวอะไร
นี่แม่นเบอร์นี้บ่
ฉันยังไม่ได้หาย เอส สามเลยอ่ะ
เอส สาม หรือ เอส แปด นะดูดิใหญ่มาก
เชื่อ
ก็ถามหาว่าน้องไหนเนี่ยว่าบ่รู้จัก
เลิศมากเลยอ่ะกินข้าวก่อนวางก่อนวางก่อน
บ่รู้จัก
ถ่ายด้วย แต่ละแหน่ โอเคกินข้าวก่อนที่รักวางวางก่อนเดี๋ยวไม่ได้กินเดี๋ยวไม่เจริญอาหารยังไม่โตนะ กิน
โอ๊ย อะไรเนี่ย
กินสิอะไร
มันขาดบ่มันเป็นจั่งใดคือเป็นจั่งซั้น
กับข้าวเหรอ
มันหลุด
ไปเฮ็ดจั่งใดมันค่อยขอแบบนั้น
เป็นไร
เป็นไร ขี้กระตือขึ้นดากเหรอ
กับข้าวเหรอนึกว่าอะไรเนี่ย
กับข้าวเหรอนี่มาอะไร
พอแล้วมาอยู่
มา
อะไรเนี่ย
ไปหาหมู่ตำรวจตั่ว
ใส่ตำรวจอยู่
ก็เอาเงินมาให้แค่ห้าสิบบาท จะให้ซื้ออะไร ซื้อผ่าเสกับเนื้อเสมาห้ากีก็บูแล้ว
นอนไสนี่ลูกนอนไสนี่
อะไรก็มารู้ ใช่อากาศธาตุ
มันเถียงค่ะ มันเถียงอีกแล้ว
เพิ่มทำอะไรอ่ะ
หัวปาก
อีโด
มันเถียงค่ะ มันเถียงอีกแล้ว ไล่มันออกเลยค่ะ มันหลายครั้งหลายหนเลยนะคะ โอ๊ยฉันเบื่อจริงๆเลยค่ะ เป่าหู
ไปลูกชายไปลองชุดชาย
เดี๋ยวนี้
ทดสอบกินลุกลองดูลองดูลองดู
สองที่ฉันมากเขามีรส แบคทีเรีย
ใส่ตัวเองลองดูว่าจะเป็นยังไง
มันเหม็นจริงๆเหรอคะ
ไม่รู้
ลองใส่ตัวเองดูสิจ๊ะ หลังจากนั้นคายาลิก็ตายด้วยลมหายใจหอมสดชื่นของตนเอง
เอาก็กูนั่งอยู่นี่
คุณแม่คะ เดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์ไปฝากเพื่อนๆนะคะ
ได้เลยลูก อยากได้อะไรก็มาบอก
กูจะไปนั่งซื่อๆแล้วหน่อย
เอาเหรอ
มันหลงบท